ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ ผู้ใดมาแต่ไส
ผมมาจากสุรินทร์ครับ
บ้าน
บ้านกระเทียมตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
บนสังขระ
ชื่อทองม้วนสุขวิเศษ ที่เขาเรียกว่า เคล้าเมืองสุรินทร์ครับ
มีสร้างบ่บ้านเจ้า มีสร้างบ่
บ่มีแต่ ท่าตูมไปทางนู้น
ผมไปลำบ้านสร้างอยู่ เดี๋ยว
นี่ผมเขียน
เอาไม่ยังกระดาษหนึ่ง กระดาษอะไร
กระดาษเพลงครับผม
กระดาษเพลง
ที่เขียน ตอนผมอยู่ที่โรงพยาบาลผมก็เขียนเพลงแบบนี้ ไปโรงพยาบาลบ่อยหรือว่า เครียด เลยแก้เครียดแก้อะไร
นี่ก็เลยเขียนเพลง
อันนี้ผมทำใหม่ครับ
โอ้
ตอนก่อนจะมานี้
บ่กระดาษเขียนเพลงบ่
ครับผม อุ้ย
แม่งคือเป็นมุนๆแท้วะ
อ๋อ
ชื่อว่าหยังก่อเอาไหมดู
ผมนะ
ครับ
ทองม้วนสุขวิเศษ
มาแต่หึงผมถาม
มาเมื่อวานถึง 11 โมง ถึง 12 โมงอยู่นี่ครับ
12คือเที่ยง
ครับผม
เอารถอะไรมา
ลงจากหน้าโรงพยาบาล โกสุมแล้วก็ เหมา สามล้อมาครับ
ลงนี่หมายถึงว่าลงหยัง
ลงจากรถ
รถหยังครับ
สุรินทร์ขอนรถสุรินทร์ขอนแก่นครับผม
รถทัวร์นี่บ่
ครับผม
โอ้ขอนแก่นสุรินทร์
ครับผม
สุรินทร์ขอนแก่น
ครับ
มาลงหน้าโรงพยาบาล
ปกติเขามีผ่านทางนี้ด้วย
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ค่อยผ่าน
อ๋อ
นานๆมันจะผ่านไปเชียงยืน
นานๆอ๋อ ผมออกไปทางนู้น
แล้วมาต่อสามล้อ
ครับผม
มาฮอดนี่เที่ยง
ครับสามล้อเขาบอกว่านู่นไปถามหน้าโรงพยาบาลว่าไปบ้านนู้น เดี๋ยวผมก็แวะมานี้ <laughs> แล้วทางนี้เขาบอกว่านู่นเขาย้ายไปทางนู้นหมดแล้ว
มากับไผครับเนี่ย
<laughs> มาคนเดียวครับผม
มาคนเดียว
ครับ
มาคนเดียวเดี๋ยวบัดนี้สิถาม
เพื่ออยากให้ดู
แนว แนวบ่อยากรู้อยู่ว่าแนวมานี่มาหยังครับ
มาเพื่อให้ดูเพลง
มาอะไร ให้ดูเพลง
ครับว่ามันเป็นยังไงพอได้หรือเปล่าแบบนี้ครับ
เพลงอันใดครับ
เพลงทั้งหมดนี่แหละ
นี่บ่
ครับผม
โอ้มีแต่เพลงเจ้าเบิดบ่นี่
ครับผม ของน้องก็มีแล้วมีเขาก็อัด
อ๋อเดี๋ยว
นั่นแล้ว
ผมมีฮอดเพลงใส่เบ็ด
นั่นแหละ
ใส่เบ็ดซื่อๆเนี่ยเขียนว่าใส่เบ็ด
ครับ ดนตรีแบบนี้
อ๋อ
มาเด้อมาเด้อ อย่างนี้แหละ แล้วก็ดนตรีแล้ว
อ๋อ
หมดนี้ปลาลายมีปลานางอายหลายแท้เด้ <laughs> อย่างแบบนี้จังหวะแบบนี้ครับ
นี่จบแล้วบ่นี่
ครับ
โอ้ไม่ยาวเลยวนไปวนมาสองรอบ
ไม่ยาวหรอกวกไปวนมาแล้วก็ใส่เบ็ด ตรงนี้อีก
เอาลองให้ฟังจักหน่อยได้บ่หน่อยๆ
แต่ผมไม่ถนัดหรอก มัน เป็นสั่น
เออ
เอาไง มาเด้อมาเด้อเฮาไปใส่เบ็ดนำกัน ไปใส่ที่นาของกำนันรีบ มาให้ ไหนตาผมมองไม่เห็นนะนี่
รีบไปให้ทันแน่เด้อหมู่เฮา
ในเด้อหมูเฮา
เออ
เพลงนี้เขาชอบนะถ้าทำมันเตรียม ตรงนี้ก็ซ้ำสองครั้ง วันนี้ปลาไล่มีปลานางอายแหละลายแท้เด้แล้วซ้ำอีกอย่างนี้แหละ
อืม
มีปลาตาบอด และปลาตาเล มีปลาตาเค
อืม
ว่ายอยู่ร่วมน้ำเตเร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  ต้องคนลาวร้องดีถึงจะถูก
เออเอาโอเคเพลงนี้อันนี้เป็นจังหวะ
อันนี้จังหวะ
ไอ้โอเค
ชีวิตชาวนา แบกเสียมเดินไปตามคันนา นี่ ชีวิตชาวนาไปหาขุดปูหาปลาไปตามยถาคันนาบ้านเรา หาอยู่หากินไปตามถิ่นฐานภูมิลำเนา นี่แหละชีวิตชาวนาบ้านเรา มีทุกข์มีเศร้าไม่เคยสบาย
โอเคครับนี่เพลง
ครับผมเพราะตัวนี้ครับคุณนักเรียนเพราะ
สองเพลงพี่น้องมีป่าเบิดเอาเกี่ยวกับป่าอย่างเดียวเลยเอาเพลงที่สามบัดนี้
ครับ ไหนผมเดี๋ยวผมใส่แว่นก่อนก็ได้นะ
น้อยๆก็ได้ว่าเป็นหยังเอาล่ะ
พอตื่นมาก็ ด่าลูกด่าเมียเต้เด้เด้ทำให้ลูกเมียเสื่อมเสียของวงตระกูลแบบนี้ครับ ไอ้คนพันนี้นิสัยไม่ดีไม่สมควรเก็บไว้เถิดทูนนี่แบบนี้ครับจังหวะแบบนี้
เอาเพลงด่าผัวติ
ครับผมด่าผัว
<laughs>
และเพลงนี้ก็มี
ว่านึกว่ามีป่านำซั่นดอกเพลงที่สาม
เพลงนี้เขาเพลงนี้ชอบเปล่าครับนี่แบบนี้แบบนี้นะเดี๋ยวแต่ผมมองได้ด้วย
เอ้เอา เออ
อยาก
เจ้าก็เขียนตัวหนังสืองามอยู่เนาะ
อันนี้ผมเขียนให้หมอไอ้นักจิต
จิต
ใจอยากให้ถามน่ะเขาถามผมบ่อยผมไป อันนี้ยาใหม่ผมเขียนโรคที่โรงพยาบาลหมดเลยมีเพลงเพราะๆอย่างนั้นนะครับ แล้วก็นี่วิชารักเดี๋ยวผมจะหาสักครู่สักครู่เดี๋ยวเอามาให้
โอ้ตัวหนังสือเราบ่แม่นธรรมดา
นี่ครับ
ตัวหนังสือบักงามแหม
ผมอยากให้แม่พรร้องสักครู่สักครู่
เอา
อันนี้ไม่ต้องร้องหรอกเดี๋ยวเขาว่าเอา ในตรงไหนนี่ดูสิทางนู้นสิสักครู่สักครู่ นี่อยู่แถวนี้แหละตาผมถ้าใส่ไม่ใส่แว่นก็อย่างนี้แหละ
ปาด
แดนก็สนุกมาแดนน่ะ นี่ฉีดยาฆ่าเชื้อผมแต่งที่โรงพยาบาลเพราะนั่นนี่ ครับผม
ยาฉีดยาฆ่าเชื้อ
ฉีดยาฆ่าเชื้อใส่น้ำเกลือเธอหมอ คนไข้ทุกเตียงเฝ้ารอฉีดยาเธอหมออยากหายเร็วไว คนไข้ทุกเตียง รอหมอผู้มีน้ำใจ แบบนี้ครับ
นึกว่าฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
<laughs> ผมแต่งเองทั้งหมดเลยนี่ นี่หัวใจให้อ่างผมก็ชอบเหมือนกัน นี่ต้องร้องให้คล่องด้วยนะ จังหวะเร็ว น้องสาวน้อง นี่ น้องสาวน้องอยู่บ้านไหน จังหวะแบบนี้แล้วก็ถ้าคล่องปุ๊บ น้องสาว น้อง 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 แน่ ไปแบบนี้แหละ จังหวะเร็วๆ นะ เพลงเพราะ เดี๋ยวผมหาสักครู่ สักครู่
สักครู่
นี่เพลงนี้ก็เพราะเหมือนกันนี่ จังหวะเร็วๆ นี่
เพราะสู่เพลงมัน
สาวเสื้อลาย น้องไปไสจ๊ะคนดี หรือร้องเป็นลาวก็ได้ ขอถามที คนดีมีแฟนหรือยัง ขอถามหน่อย คนดีตอบพี่ดังๆ เสียงเบาจัง ตอบพี่ดังๆ ได้ไหมคนดี ตรีดีดี เออ ดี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  ดี นี่จังหวะแบบนี้แหละ ที่มันเป็นจังหวะที่ผมจุดๆ แบบนี้
สาวเสื้อลาย
ครับผม
เจ้าอยู่
เดี๋ยวผมจะแต่งไอ้เพลงนั้นอีก ขุดปูแล้วก็อีโปมของภาคลาว ที่เขาเรียกอะไรนะ เอ็งจิลอ ครับ ผมแต่งจังหวะเร็วๆ เร็วๆ
มีฮอดเพลงจิลอ
ครับ ผมมีเพลงเยอะ เพลงลูกทุ่งเพราะ
ๆ เอาบ้านข่อยเอิ้นจีโปมก็ยังว่า
นั่นแหละ อีโปมทางพุ้นจิลอ
เอากับบ้าน
เพลงนกอีลุ่ม ถ้าคนหาคนร้องเพลงนกอีลุ่ม ผมมี เสียงนกอีลุ่ม ร้องเรียกหาคู่ ใจพี่สุดแสนหดหู่ ทางนี้เขาเรียกนกอีลุ่มเหมือนกันบ่
โอ้ย นกคุ่มแหละครับ
ไม่ใช่ อีที่ร้องตุ้มตุ้ม หน้านี้แหละ
นก ตุ้ม นกอีลุ่ม นกมะรุม
ครับ
นก
นี่อยู่ในนี้หมดเลยนี่
โอ้
มี
ว่าหันว่าเรื่องปลา บัดนี้โง่มาเรื่องยา ครับ บัดนี้โง่มาเรื่องนก
ครับ
โอ้
มีแดนด้วย มีแดนด้วยที่ผมจะ
กับเรื่องหมอ
ไหนเรื่อง
เอามีหยัง เพลงนี้ อาจารย์เอามาอีก เอามาโชว์ดู
นี่เพลงนี้ผมเขียน โอ้ ยากจริงๆ เลยนี่
อันนี้เอามาบอกให้ฟังดู
มาเรียนทุกวัน ครูนั้นไม่สอนเรื่องรัก ทำให้อกหัก วิชารัก ผมตาผมมองไม่เห็นเลย เอาช่วย สำคัญ
สำคัญยิ่งนักวิชาข้อนี้ <laughs> แปลว่ามันต้องเบิ่ง มันต้องถามผู้วางเมโลดี้มาเบิ่ง วางทำนองจังหวะ
นี่ถ้า ถ้าผมตื่นเต้นไปหน่อยร้องไม่เพราะนะ
ตื่นเต้นบ่
ครับผม
เห็นผู้ใหญ่บ้านเราตื่นเต้นดิเจ้า
ผมดีใจมากที่ได้มานี้ ผมอยากให้
โอ้
หาลูกทุ่งเยอะๆ นะ
พี่น้อง
เพื่อจะดัง โอ้ มาเรียนทุกวัน ครูนั้นไม่สอนเรื่องรัก ทำให้อกหัก นี่แบบนี้แหละ เดี๋ยวผมหาเพลงนั้นก่อน
อยู่ในนี่ วางอยู่นี่ บ่ต่ำกว่า 20 เพลงนี่ผมเบิ่งแล้วแม่นบ่
ครับ เยอะ เยอะ
เกือบ 20 เพลงเลยนี่
เดี๋ยวผมหาสักครู่ สักครู่ให้ อยากไปเรียน อยากอ่านเขียนอยู่ใกล้โรงราม ตี 2 ตี 3 คนงามแต่งตัวหรือยัง พี่แต่งตัวคอย เนื้อกลอยทุกเช้าประจำ แต่ก็ถามว่าตื่นแต่เช้าที่บ่มี แถวกรุงเทพฯ ตื่นตี 1 ตี 2 ก็ไปแล้ว นะ ผมแบบนี้
นะ ถามสาวเรียนลำ
นี่อย่าเพิ่งรำคาญ อันนี้เพลงเหล้าเหมือนกันแหละ อย่าเพิ่งรำคาญ
โอ้
เดี๋ยวผมหาไอ้เพลง
บ่ทันได้รำคาญดอก เอา
นี่ อันนี้เพลงเพราะๆ นี่ เศร้า เศร้า เศร้าเฝ้าเต็นท์นะ เห็นเขาแต่งงานแล้วก็เดี๋ยว นี่ โธ่เอ๋ย หัวอกคนไข้อย่างเรา หมอให้งดน้ำงดข้าว แต่ใจเรางดมองคนสวยไม่ได้ นี่ต้องหาลูกทุ่งนะ ถ้าหาลูกทุ่งได้มีคนชอบเยอะ ผมให้ร้องเลยนี่ ขอโทษที่ผมมองนานไปหน่อย ทำให้ความสวยคุณกร่อย มองนานไปหน่อยไปหน่อย ผมเห็นคนสวย เนี่ย โอ้ เดี๋ยวผมหาสักครู่ให้
พ่อไปเพลงสักครู่
ไหน ฮะ อยู่ตรงไหน
เพลงสักครู่เจ้า มันเขียนว่าหยังได
สักครู่ สักครู่ เดี๋ยวเอามาให้
เอาเทื่อละแผ่นออกไป เอา ว่าเราถามหาแต่เพลงสักครู่ แสดงว่าเป็น
เอ๊ะ มันอยู่
ตัวเอกของเราบ่
ไหนๆ ตัวเอกนี่แหละ
โอ้ยเนาะ อีพ่อเอ้ย
ผมจะให้แม่พรร้อง
ฟังมานี่หลายหลายเพลงเกี่ยวกับ เพลงเกี่ยวกับปลากับหมอกับนักเรียน
หาดูอีกสักครู่ เอ๊ะ
แสดงว่าตอนแต่งเพลงนี่อยู่โรงพยาบาลบ่ฮะ
ครับ
นี่มันมีฮอดเพลงใส่เบ็ดแม่น
นั่นแหละ เพลงนี้
ชีวิตชาวนา
นี่นี่
โอ้ย มันบ่ทันได้สักครู่
นั่นแหละ ไหน นี่มัน
พยาบาลสาวสวย
ข้างหลังนี่ โอ้ พยาบาลคนสวย ช่วยซักประวัติให้ผมที
โอ้
ดูข้างหลังนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เพราะนะนี่เพลงนี้
ไม่มีข้างหลังแล้ว เปิดแล้ว เดี๋ยว
ดู
เดี๋ยวผมจะเบิ่งให้
ครับผม
ขอบคุณในใจ ปาด วิชาลับ
มันอยู่
เดี๋ยว
อยู่เล่มนี้แหละ แต่มันอยู่ฝั่งนี้บ่ สักครู่ สักครู่ เพราะนะ
นี่สักครู่มัน
ไหน ตีดี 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 ลิลิง ตีลี ตีลี ตีดี ตีลีลี เนี่ย
โอ้
สักครู่ สักครู่ เดี๋ยวเอามาให้ ไม่รู้ว่าใครมือไว หยิบไปเป๊กเฉย อดกรึบ อดเป๊ก อดเป๊ก แล้วเพื่อนเอ๋ย พี่โธ่เอ๋ย ไม่รู้จะทำยังไง
โอ้ อันนี้เกี่ยวกับหยังนี่ เกี่ยวกับดีกรี
เหล้าหาย
โอ้ย นึกว่ามันคนหาย
นี่
โอ้ นี่เพลงสักครู่
นั่นแหละ สักครู่ เอา สักครู่
ฟังมาหลายเพลงแล้ว
ครับ เบิ่ง ผม อันนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนี่ อุบลสายใหม่ ที่นั่งร้องไห้ด้วยใจคิดถึง ผมคิดถึงอุบลสายใหม่สมัย ไม่มีลาดยางนะ มีแต่กรวดแดงๆ
พี่น้องเบิ่ง
ความรักที่เคยหวานซึ้ง จิตใจติดตรึง อยู่กับคันนี้
เบิ่ง เบิ่งพี่น้องครับ บ่แม่นธรรมดาป๊าดโธ่
นี่ไง เพลงเยอะ ฝีมือแคล้วเมืองสุรินทร์โดยเฉพาะเลยนะครับ
เอาเป็นร้อยๆ เพลงพุ้นตั้วนี่
ครับ เดี๋ยวผมจะ
โอ้ บ่ธรรมดาตั้วนี่
จักรยานของพี่นี่เบาะไม่นิ่มนี่ น้องติ๋มเลยไม่อยากจะซ้อนท้าย นี่ไง
อันนี้บัดนี้โง่มาหาจักรยานติ โอ้
เลามีความสามารถ เขียนแล้วสองครั้งนี่
พี่น้อง
นี่เกลียดก็จะรักเพราะชีวิตเนี่ย
นี่เกลียดก็จะรัก
ครับ
ลายมือก็บ่ธรรมดา โอ้
นี่เพลงนักเรียน ผมไปเจอครูปุ๊บ ผมเขียนปุ๊บ
บัดนี้นะฮะ โง่มาหานักเรียนบ่
ประตูแห่งนี้ยินดีต้อนรับเสมอ สิ่งที่พบเจอ สิ่งดีที่ไหน เนี่ย สิ่งดีที่ ผมลืมแล้ว ผมมองไม่เห็น
เอา เดี๋ยวเอาจั่งซี้ เอาจั่งซี้ เดี๋ยว เอา เจ้าถือไว้ก่อน เจ้าแนบไว้ดีๆ บัดนี้อาจารย์ เดี๋ยวสิขออนุญาตสิถามบัดนี้
ครับผม
สิถามความชัดเจน
ครับ อันนี้
ทั้งเบิดทั้งปวงที่เอามานี่นำเสนอแม่นบ่
ครับผม
คือเอาเพลงมานำเสนอ
ครับผม
เพื่อจะให้ผู้ใหญ่บ้านพิจารณาบ่
ครับผม นี่ เพลงนี้ก็มีด้วยนี่ เพราะมาก
เพราะสุเพลงนะ สัญญาจากฟ้า โอ้ ผมก็เลยสิถามอาจารย์ว่าจั่งซี้ นี่ แต่งเพลงมาตั้งแต่อายุจักปีแล้ว ได้ส่ำนี้
รู้ละ ตั้งแต่อายุ ตั้งแต่ พ.ศ. 19 นี่ผมเพิ่งมาจะแต่งตอนผมไม่สบาย 18 ปี
โอ้
โอ้ น็อกผมไปเยอะเลยครับ มันเป็นกระเพาะนะ
ก็เลย
ปั๊บทีผม
ก็เลยหันเหมาแต่งเพลงอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ แล้วก็ โอ้ เกือบตาย สลบ สลบ มันขึ้นดันจุกจุกนี่ ผมมองเห็นไอ้ดินสอเล็กๆ แค่นี้ปุ๊บ มือขวาปุ๊บ ที่ผมนอนอยู่ แต่ก่อนผมเขียนในเพลงชีวิตครูน่ะ ก็ไม่ถูก ฉีกทิ้ง พอมันจะออกมาเอง โอ้ย คิดออกหมดเลยว่าแต่เพลงอะไร ของน้องผมก็เขียนเหมือนกัน อยู่ มีเขาออกสองชุดแล้ว อยู่ที่นู่นแหละ อยู่ที่กระเป๋าผมนี่แหละ เดี๋ยวผมเป็นอยู่
สรุปว่าแต่งกลอนลำเป็นอยู่
ครับผม จะเอาแบบไหนก็ได้
เอา มีจักกลอนบ่ในนี่
มีจักกลอนบ่
แม่น
อันนั้น
หมายถึงว่าอันแต่งอะ
ผมยังไม่ได้แต่งเลยครับ เพราะผมเพิ่งจะเห็นคลิปนี้แหละออก เลยผมคิดอยากมาครับ
เออ
ตอนแรกๆ เอ๊ะ เปิดดู เลยติดใจ โอ้ เปิดใหม่ตัวนี้หมอลำนี่ จะเขียนเพลงดีกว่า เลยกลายเขียนเพลงนี่ ไอ้เพลงแบบนี้น่ะ ถ้าผมรู้แต่ก่อน ถ้าแต่งหมอลำกลอนแล้ว แต่งลำเพลินลำอะไรแล้ว แต่งเป็นอยู่ เพราะมันมีเครื่องถาม โทรศัพท์ถาม มันง่ายขึ้นน่ะ
เอ้า ครับ ก็จั่งติดตาม
ครับ
ในตอนต่อไป
นี่เพลงนี้ก็มีนี่